สวัสดีครับ ผมศุภพงษ์ กิติวัฒนศักดิ์นะครับผมเอ่อผมเป็นเจ้าของบริษัท Global Flowtech นะครับ เราเป็นบริษัท trading ครับนำเข้าสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ automation แบรนด์จากไต้หวันจากจีนแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกานะครับผม เราเองเนี่ยก่อตั้งบริษัทนี้มากว่า สิบห้า ปีนะครับแล้วก็ เราก็ขยายกิจการมาเริ่มจากแรกๆเราก็ใช้ ระบบ ง่ายๆครับพวกระบบบัญชีอย่างง่ายๆครับผมจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะดูประสิทธิภาพของบริษัทที่ดีขึ้นครับเราก็เลยเริ่มมองหาระบบอะไรที่จะสามารถ บริหารจัดการ transaction ของบริษัทแล้วก็ระบบสต็อกสินค้ารวมถึงข้อมูลลูกค้าที่อย่างเป็นระบบมากขึ้นเราก็เลยเริ่มมองหาตัวช่วยของเรานะครับนั่นก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงมองหาตัวระบบ ERP ครับผม เราเองก็มีโจทย์ ในรูปแบบธุรกิจของเราเองมันก็มีความยากหลายแบบเช่นหนึ่งคือเรามี เอส เค ยู ที่เยอะแล้วก็ซับซ้อนรวมถึงว่าถึงต่อให้มันเป็นระบบซื้อมาขายไปเนี่ยแต่ว่ามันมี part หลายอันที่มันสามารถ แยกเปลี่ยนสลับ combination กันได้ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นความซับซ้อนเพราะว่า part แต่ละ part พอมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้สเปคมันเปลี่ยนไปเราก็เลยมองหาระบบที่มันมีความ flexible รวมถึงระบบที่มันสามารถที่จะทำงานได้กับ รูปแบบ transaction ที่มันหลากหลายนะครับผม ตัว BRID เองเนี่ยก็เข้ามาช่วยเรานะครับช่วยอย่างแรกเลยเนี่ยมันทำให้ ทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันสามารถ sync กันออนไลน์และก็ real time มากขึ้นครับจากระบบเดิมที่มันไม่สามารถแยกสาขาหรือมันอาจจะไม่ได้ real time เนี่ยมันทำให้ข้อมูลที่ที่เกิดขึ้นไปถูกหน้างานในการขายเนี่ยที่มันแข่งขันกันด้วย เวลาในการตอบหรือว่าความเร็วในการให้ข้อมูลกับลูกค้าเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเวลาที่มันช้าลงไปแค่ครึ่งวันหรือหนึ่งวันมันก็มีผลครับแต่ว่าด้วยระบบ BRID เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเห็นข้อมูลแล้วตอบลูกค้าแล้วก็ support ลูกค้าได้อย่างเร็วนะครับเพราะว่า กลุ่มลูกค้าที่เป็น automotive เนี่ยเขาเขา downtime เขามันมีเวลามันมีค่าปรับนะครับซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เรา ได้ประโยชน์จากการที่ implement ตัวระบบ system ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ใช้ตัว BRID เนี่ยมาขึ้นปีที่ แปด ครับ ซึ่งส่วนหนึ่งที่เราประทับใจมากที่สุดนี่คือ เอ่อความเร็วในการตอบของการแก้ปัญหา เพราะว่าอันนี้เป็นโจทย์ที่เราเคยได้รับหมายถึงว่าเราเคยเจอปัญหาในการที่ใช้โปรแกรมตัวอื่นมาเวลาเรามีปัญหาเนี่ยเราเราไม่มีทีม ไอ ที เอง เราก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้เอง แล้วเวลาระบบมันเดินไม่ได้ แล้วตัวภาคธุรกิจมันมีผลกระทบเนี่ย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรากังวลนะครับ แต่จากการที่ใช้งาน BRID มากว่า แปด ปีนะครับ ด้วยเขาก็น่าจะเข้าใจ pain point นี้แหละ เพราะว่าสำหรับบริษัทที่ไม่มี ไอ ที แล้วก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ที่มาคอย ดูแลแก้ปัญหาเนี่ยทาง BRID เองเนี่ยเขามีวิธีการที่จะช่วยซักให้เราเนี่ยสามารถ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับ มันก็มีหลายช่องทางไม่ว่าจะมีการใช้ระบบ tracking นะครับ หรือว่ามันก็จะมีห้องไลน์ที่สามารถติดต่อเข้าไปได้ รวมถึงอีกอันหนึ่งก็คือ ก็จะมีทีมที่สามารถรีโมทระบบเข้ามาได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้ทางบริษัทเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีทีม ไอ ที ที่อยู่ รวมถึงว่าความกังวลของการที่จะ implement ใช้ระบบอะไรเนี่ย user เองก็จะมีความสบายใจ เพราะว่าเวลาที่เขาเจอปัญหาเนี่ยมีคนช่วยตอบปัญหาแก้ปัญหาให้เขาได้ อันนี้ก็จะทำให้ตัว user เนี่ยก็เขาค่อนข้างที่จะสบายใจไว้วางใจกับ BRID ในตรงนี้ ก็สุดท้ายแล้วสำหรับ คนที่มีความคิดว่าจะเอา ERP เข้ามาใช้ในองค์กรนะครับผมผมว่ามันนี้วันนี้มันเป็นเรื่องที่ ธุรกิจมันมันไปเร็ว แล้วมันก็มีความเปลี่ยนแปลงเร็ว ซึ่ง ผู้บริหารคงต้องการที่จะได้ข้อมูลที่มัน real time และถูกต้องนะครับ แต่อันนึงผมก็คิดว่าทุกคนคงคิดเหมือนกันก็คือมันก็เป็นการลงทุนที่ใหญ่แล้วก็ระยะยาว ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นส่วนที่ BRID เนี่ยเขาเขา flexible เขามี แพ็กเกจหลายรูปแบบที่มันเหมาะกับขนาด scale ของ business รวมถึงว่าแต่ละแพ็กเกจเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็สามารถอัปเกรดไปได้เมื่อบริษัทเราเติบโต ซึ่งมันก็ทำให้มันสามารถ implement เข้ามาก่อนได้ ลองใช้ก่อนในสเกลที่เราเหมาะสมกับเราเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าทีมงานเราพร้อมที่จะเติบโตไปเนี่ย BRID เขาเองก็พร้อมที่จะขยายงานแล้วก็ตัว system มันเองเนี่ยก็ flexible พอที่จะสามารถทำงานได้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้สุดท้ายแล้วผลตอบแทนของการลงทุนตรงนี้มันกลับมา return ได้เร็วขึ้นนะครับ ผมว่าตรงนี้ BRID เขาช่วยได้ครับ